สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นมะนาวนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็พ่นทางใบนะคะ ยายจะมาอัปเดตต้นมะนาวของยายค่ะ ที่ปลูกลงเข่งนะคะดูดอกของเขาค่ะ อันนี้ฉีดบำรุงไปได้สองอาทิตย์นะคะ ยายบำรุงต้นบำรุงใบเขาได้สองอาทิตย์ค่ะ เขาก็ออกดอกมาให้เราเยอะแยะเลยนะคะ ทางดินยายก็ใส่ขี้วัวค่ะ ใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ใส่น้ำขี้วัวด้วยค่ะน้ำขี้วัวน้ำปลาร้าผสมกัน แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ลดรากทางดินนะคะ ทางใบยายก็พ่นด้วยผงชูรสผสมน้ำขี้วัว แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ด้วยค่ะ อันนี้ยายฉีดไปครั้งเดียวนะคะ ฉีดไปครั้งเดียวดอกเขาออกมาทุกข้อทุกตาเลยนะคะออกเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือมะนาวแป้นนะคะ ก่อนที่เราจะฉีดเราก็ต้องแกล้งเขานะคะ แกล้งให้เขาใบร่วง ใบร่วงก่อน แล้วเราค่อยมารดน้ำ เขาก็จะแตกใบออกมาค่ะ แตกใบออกมาเราค่อยมาบำรุงดินนะคะ บำรุงดินทางดินให้เขา แล้วก็ใส่ฉีดพ่นทางใบให้เขาด้วยนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เราเพียบเลยค่ะ ทางดินยายก็จะบำรุงเรื่อยๆนะคะ บำรุงให้เขาติดดอก ติดลูกค่ะ บำรุงให้ดอกเขาเหนียวนะคะ ไม่ร่วงนะคะ เขาจะได้ติดลูกให้เราค่ะเยอะมากเลยค่ะดอก ดอกกำลังออกเพียบเลย ตรงนี้กำลังจะติดลูกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ